สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้เราก็จะมาส่องแผนการร้ายๆของคนรักเก่าของคุณที่คิดอยากจะทำลายหรือว่าแยกแอ๊บแบ๊วออกไปจากชีวิตของเขานะคะ เขาคิดไว้อย่างไร เขาจะทำจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่องแผนการร้ายๆของคนรักเก่าของคุณที่คิดอยากจะแยกแอ๊บแบ๊วไปจากชีวิตของเขานะคะ เทอรัส ราศีพฤษภธาตุดิน วิโกราศีกันธาตุดิน ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรกฎ ซักเซโทเรียส ราศีธนูชาวธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ รักสามเศร้าเราหลายๆคนมี สอง ยี่สิบเอ็ด หก เก้า สิบสาม สิบแปด สี่ และ ห้า มาดูความรู้สึกของคนรักเก่าที่มีต่อคุณก่อนนะคะ ความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่านะคะ เขายังคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร คลิปดำๆนะคะ เป็นคลิปพลังงานรวมไม่ตรง อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน ฟังเพื่อเป็นการนำทาง ฟังสนุกสนุกขำๆ ไม่ซีเรียส ไม่จริงจังนะคะ ความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณที่มีต่อคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ สองดาบนะคะ เกิดความลังเล เกิดความสับสน เกิดความไม่แน่ใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ ก็มีตัวเลือกนะคะ คือมีคุณแล้วก็แอ๊บแบ๊วนี่แหละ แล้วก็อยากจะตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำให้มันเสร็จเดี๋ยวนี้เลย ให้มันเสร็จภารกิจนะคะ ชีวิตจะได้มีความสุขสักทีนะคะ แต่ก็ทำไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูกนะ จะเลือกฝั่งไหน จะจบฝั่งไหน จะเอาฝั่งไหน จะอยู่ฝั่งไหน จะอยู่กับใคร The Emperor นะคะ ชอบควบคุม ก็จะเป็นพลังงานของคนที่แบบ เออ เรียกว่าคุณก็อยู่ในชีวิตของเขา เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะ เขาก็รู้สึกเสียดายความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะเป็นทั้งคนเก่าก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนใหม่เลยซะทีเดียว หรือว่านะพลังงานตรงนี้คุณอาจจะไม่เคยเป็นอะไรกับเขาเลย แต่มันมีความรู้สึกผูกพันกันอยู่ก็ได้เช่นกันนะพลังงาน The World นะคะ พลังงานของ เอ่อ คนรักเก่าของคุณเนี่ยมีการตัดสินใจทำอะไรอย่างบางสิ่งบางอย่างอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันทนไม่ไหวแล้ว มันเครียดมากนะ มันกดดันนะคะ แล้วถ้าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานไปเนี่ย เออ เดี๋ยวคุณ นะคะ อาจจะไปเลือกคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมที่จะจบกับแอ๊บแบ๊วหรือว่าตัด แอ๊บแบ๊วออกไปจากชีวิตสักทีนะ ความรู้สึกก็คือแบบ ก็ยังรู้สึกดีทั้งสองคน ก็ยังอยากจะคบอยากจะคุยนะ ถามไถ่เรื่องราวของคุณและเขา นะคะ ก็ ยังอยากจะรู้เรื่องราวของคุณอยู่นะ จากคนอื่นๆสังคมรอบข้างเพื่อน นะคะ หรือว่าอาจจะมีการสอดส่องด้วยตัวเองเนาะ ผ่านโซเชียลไลน์ นะ ก็รู้สึกว่าเออชีวิตของคุณเนี่ยคือดีขึ้นหรือว่ามีความสุขนะ โดยที่ไม่มีเขา ก็เลยทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะ และคิดจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความรู้สึกของตัวเอง มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อแอ๊บแบ๊วกันบ้าง ความคิดความรู้สึก ของเขาที่มีต่อแอ๊บแบ๊วตอนนี้ แอ๊บแบ๊วก็จะเป็น คนรักเก่าหรือว่าคนรักใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ The Temperance มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาบอกว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อแอ๊บแบ๊วเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ หลังจากที่แบบเหมือน เอ่อ เฝ้าดูพฤติกรรมความรู้สึกของตัวเอง คือมันมีเพียงแค่ ถ้าแบบเขาเป็นครอบครัวกันเนี่ย เขาแต่งงานอยู่กินด้วยกัน มันมีความรู้สึกเหมือนจะต้องหยิบยื่นช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงิน นะคะ เออ เพราะว่าอาจจะมีลูก อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องดูแลรับผิดชอบร่วมกัน นะคะ แต่ อดีตเนี่ยนะคะ แอ๊บแบ๊วอาจจะเคยเป็นคนที่เขารักมากที่สุดนะคะเนี่ยนะ เป็นครอบครัวเป็นคนรักที่เขาเคยแต่งงาน นะคะ แล้วก็ พอเหมือนกับว่าวันเวลามันผ่านไป มันมีเหตุปัจจัยทำให้ความรักคือมันเสื่อมคลายได้อะนะ แล้วก็มีคุณมาแทนที่ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ คุณอาจจะเหมือนกับว่าคุณอยู่ในหัวใจของเขา เขาสามารถที่จะ เอ่อ เปลี่ยนความรู้สึกไปสนใจคุณมากกว่าแอ๊บแบ๊วหรือว่าคนรักเก่าของเขาได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันน่าที่จะมีเหตุปัจจัยคือ เขามีความรับผิดชอบร่วมกัน เขามีภาระร่วมกัน เขามีลูก เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกับแอ๊บแบ๊ว ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่กล้าจะทิ้งแอ๊บแบ๊วไป อีกอย่างหนึ่งแอ๊บแบ๊วนะที่เป็นภรรยาเก่าคนรักเก่าของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดอะไรด้วย นะ มันเกิดมาจากความเจ้าชู้ มันเกิดมาจากความมักมาก มันเกิดมาจากความหลายใจของเขานั่นแหละ ที่นะสร้าง ความปั่นป่วนภายในครอบครัวนะก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีปัญหากันแล้วก็ไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้ส่วนตัวนะคนรักเก่าของเขาภรรยาเก่าของเขาก็นะคะเหมือนกับว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขอะนะอยู่อยู่เพราะว่าลูกอยู่เพราะว่ามีภาระร่วมกันนะอยู่เพราะว่าเหมือนกับเอ่อมีหน้ามีตาทางสังคมอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้คือมันไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วนะคะก็เลยเหมือนเมื่อมีคุณเข้ามาในชีวิตของเขาคุณก็เป็นคนที่เขาอยากจะเลือกใช้ชีวิตหรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่นั่นเองตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษ กับคนรักเก่าของเขาแล้วนะหรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ได้นะสลับสับเปลี่ยนกันได้ นะตอนนี้เวลานี้นะคะไม่มีความสุขอะทำอะไรก็ไม่มีความสุข นะคะถึงเวลาเงินเดือนสิ้นเดือนออกนะก็โอนเงินให้หรือว่าเอาเงินมาให้หรือว่ามาเจอลูกมาเจอครอบครัวเก่านะคะมาเจอแอปแบลเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดความรู้สึกแผนการที่เขา คิดอยากจะจัดการให้แอปแบล ไปจากชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะจัดการยังไง เขาจะทำยังไงคนรักเก่าแฟนเก่า ความสัมพันธ์เก่าของคุณมาดูซิเขาจะจัดการไหม มาดูความคิดความรู้สึกที่เขา จะจัดการ กับความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีความรัก หรือว่าไม่ต้องการแล้วเขาจะจัดการยังไง ห้าดาบ in reverse มันไม่ได้นี่สินะคะตัวเขาถ้าแบบเขาเป็นผู้ชาย เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเอาชนะเออนะคะ ความ รู้สึกของตัวเองได้แม้อยากจะเอาชนะ นะคะในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม เพราะว่า มันมีความผูกพันกันอยู่ The Devil เนี่ยมันมีความเป็นครอบครัวมันมีความเป็นสายใยเชื่อมโยงกันเขากับแอบแบล แม้จะไม่ได้รักอะไรกันมากมาย แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาไปไหนไม่รอดอ่ะ เออเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครไม่ได้หรอกนะคะ เขารัก ภรรยาของเขามาก เขารักครอบครัวของเขามากนะคะแม้เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่เดี๋ยวเขาจะพยายามตัดใจจากคุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิดสำหรับคนที่เขาแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวหรือว่ามีความผูกพันกันแล้วเขาเชื่อว่าเขากับภรรยาที่บ้านของเขาครอบครัวของเขาเนี่ย เป็นเนื้อคู่กัน ไปไหนกันไม่รอดตัดกันไม่ขาดนะคะเขาทำใจไม่ได้เขาไม่กล้าพอ นะคะแม้เขาจะรู้สึกดีหรือว่ารู้สึกอยากจะนะคะ เออมีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งกันกับคุณก็ตามแต่ เขาคิดจะทำอะไร กับแอบเบลไหมนะคะ สิ่งที่เขาคิดคือเขาจะพยายามที่จะเหมือนกับว่า พยายามที่จะยอมรับพยายามที่จะทำใจ แล้วก็มองไปที่อนาคตข้างหน้าแม้จะรู้สึก แย่ ไม่มีความสุขนะคะแม้จะรู้สึกว่าอยู่กับแอปแบลเนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขอะเดี๋ยวจะไป นะหาความสุขนอกบ้านเองแต่สิ่งที่เขานะคะยังพยายามที่จะ ดูแลอยู่ นะคะ หรือว่าพยายามที่จะปกป้องอยู่เนี่ย คือ อาจจะด้วยความที่แอ๊บแบ๊วน่าสงสารก็ได้นะ เออ ความน่าสงสารในตัวของแอ๊บแบ๊วเนี่ยทำให้เขา ไม่กล้าที่จะไปมีความสัมพันธ์อื่นไปเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือว่าไปเลือกคุณ นะ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่แบบ อืม ก็อยากจะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ แต่รู้สึกว่าไม่กล้าเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วจะไม่เหลือใครเลย อย่างน้อยๆเนี่ย ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจน ไม่ว่าเขาจะลำบากแค่ไหน นะคะ เออ คนรักเก่าของคุณก็ยังแบบ เออ แอ๊บแบ๊วก็ยังอยู่เคียงข้างเขา และอีกอย่างหนึ่งเขาน่าที่จะมีความผูกพัน กับแอ๊บแบ๊วมากๆแล้วแหละนะคะ มีความสงสาร มีความเห็นอกเห็นใจ นะคะ อยู่กินด้วยกันมาตั้งนานนะ เป็นรักแรกหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกดีอะนะ แม้จะมีคนบอกว่า เออ อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขก็หย่าก็เลิกก็จบกันไปเถอะ นะคะ แต่สิ่งที่เขาคือรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของเขา ความดีของเขา นะคะ ความหวงแหน เออ การเป็นครอบครัว หรือว่านะคะ เรียกว่า The Judgment วิบากกรรมยังไม่จบสิ้นน่ะนะคะ ไปไหนไม่รอดนะ ตัดสินใจนะ ตัดใจไม่ขาด จบไม่ได้ เลิกไม่ได้ ยังต้องอยู่ดูแล ครอบครัว คนรักของเขานะคะ หรือว่าสงสารแอ๊บแบ๊วอยู่นั่นเองนะ นี่คือ สิ่งที่เขาคิดนะคะ มาดูแผนการซิ เขาจะทำไง สงสารขนาดนี้จะเลิกได้ไหม จะจบได้ไหม มันก็มีความที่แบบ เขาก็จะดูนะคะว่าสถานการณ์ เอ่อ ครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไง แอ๊บแบ๊วเนี่ย ดูแลได้ไหม แอ๊บแบ๊วใส่ใจลูกไหม แอ๊บแบ๊ว แอ๊บแบ๊ว มีอาชีพการงานที่มั่นคง มีรายได้ที่เพียงพอที่จะดูแลคนในครอบครัวได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี่ย คือเขายังไม่กล้าพูด หรือว่ายังไม่กล้าแสดงออกนะคะ อะไร นะ เรื่องราวของคุณนะ เกี่ยวกับคุณเนี่ยให้คนอื่นรับรู้เลย ยังเก็บไว้ในใจอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึก เอ่อ ว่าจะหลบซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยไว้ในใจอยู่ นะ ดูไปก่อนว่าความมั่นคงความจริงใจนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาและเขามีต่อคุณเนี่ย คือมัน มันมั่นคงจริงหรือเปล่า มันมั่นใจแน่แล้วหรือเปล่ากับการที่จะไปสร้างครอบครัวด้วยกัน เขายังมีความรู้สึกแบบเสียดายแอ๊บแบ๊วอยู่อะ ถ้าแบบว่าเขาทิ้งแอ๊บแบ๊วไป ทิ้งครอบครัวของเขาไป ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วคุณไม่ได้ต้องการเขาล่ะนะ แล้วเขาจะอยู่กับใคร จะกลับมาหาใครอีกทีหลังก็ไม่ได้ แผนการที่เขาคิดอยากจะทำก็คือ เหมือนต้อง พยายามที่จะ เหมือน เอ่อ ถามไถ่เรื่องราวของคุณ รับรู้เรื่องราวของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อที่จะหาวิธีนะคะ ที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือน อืม จีบคุณสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือว่ารับรู้เรื่องราวของคุณก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ ต้องรู้ความจริงให้ได้ ว่าคุณรู้สึกนะยังไงกับเขา คุณเอ่ออยากจะอยู่กับเขาเป็นครอบครัวไหม อยากจะสร้างครอบครัวไหม อยากจะแต่งงานไหม อยากจะมีชีวิตคู่ไหมอะไรเงี้ย เหมือนเขาเฝ้ามองเฝ้าดูพฤติกรรมของคุณก่อนเพื่อความมั่นใจนะคะ ก่อนที่จะจีบ หรือว่าก่อนที่จะสานสัมพันธ์ ก่อนที่จะขอแต่งงาน หรือว่าใช้ชีวิตคู่อะ The Hermit เฝ้ามองเฝ้าส่องคุณอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ ส่วนจะจัดการกับแอ๊บแบ๊วยังไงนั้น มันเป็นความรู้สึกของการที่จะต้องจัดการความรู้สึกของตัวเขาเองมากกว่า ยิ่งถ้าแบบแอ๊บแบ๊วนะ เป็นภรรยาเก่านะ เป็นครอบครัวเก่านะคะ หรือว่ามีหน้ามีตาทางสังคม ญาติพ่อแม่พี่น้องนะ รู้จักหรือว่าเออการแต่งงานที่มันถูกต้องตามจารีตประเพณี หรือว่าเขาทำผิดต่อคนรักของเขาเนี่ยนะ แล้วคุณมาทีหลัง ในกรณีที่มาทีหลัง เขาค่อนข้างที่จะทำใจลำบาก เขาค่อนข้างที่จะตัดสินใจลำบากกับการที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ กับการที่จะเลือกคุณ ก็เลยทำให้ตัวของเขาคือเหมือนกับว่า อาจจะไม่ทำอะไรนะที่มันชัดเจน หรือว่าแสดงอะไรออกมาให้คนรักเก่าของเขารู้นะ แม้จะรู้สึกแบบ คือไม่ได้รัก ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์ความรู้สึก แต่ก็ยังมีความเกรงใจอยู่นะคะ ส่วนสำหรับใครที่เป็นแฟน เป็นคนรักกันเนี่ย หรือว่าเป็นคนคบคนคุยจีบกัน เป็นความสัมพันธ์เก่าเนี่ย มองว่าเขาก็น่าที่จะไม่กล้าพอที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับทำให้แฟนของเขาคนรักของเขารับรู้เรื่องราวของคุณด้วยเช่นกันนะ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบ เออป๊อดจังเลยนะคะ ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ ไม่กล้าที่จะคิดวิธีหรือว่าแผนการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงโดยเด็ดขาดอะนะคะ คือมันความรักครั้งเนี้ย หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะเกิดมาจากความผิดพลาดของตัวเขาเองนะ ที่เขามีความรู้สึกนะคะ ดีๆกับคุณ หรือว่าคาดหวังความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง คาดหวังว่าคุณเนี่ย เออ เป็น เป็นคนที่ดี เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขา และ แล้วคนรักเก่าของเขาเนี่ย คือไม่ได้มีใจรักกันชอบกันแล้ว ไม่ได้อยากจะอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะ ไม่ได้มีความรู้สึกดีๆต่อกันอีกแล้วนะคะ แถมยังทำให้เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตอึดอัดอีก เหมือนกับว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ย น่าที่จะคิดวางแผนนะกับการที่จะเปรียบเทียบดูว่าระหว่างคุณและคนรักเก่าของเขาหรือว่าแอ๊บแบ๊วเนี่ยนะคะคือเขารู้สึก มีความสุข นะกับใครมากกว่ากันนะมันเหมือนกับว่าเออเขาตัดสินใจ นะ ไม่คิดถึงคุณนะตัดสินใจที่จะจบกับคุณหรือว่าไม่สานสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันมีการเปรียบเทียบหลายอย่าง นะคะแต่ก็ในใจก็มีความที่แบบเหมือนเทใจมาให้คุณนะแผนการที่เขาจะทำก็คือเขาต้องจบ กับแอ๊บแบ๊วอย่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าเมื่อเขาจบกับแอ๊บแบ๊วแล้วนะเขามาหาคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ อ้าแขนต้อนรับเขาจริงจัง นะคะไม่ใช่ว่าแบบเออเขาจบกับแอ๊บแบ๊วแล้วเขาหันหน้ามาหาคุณแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเขานะนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาอาจจะรู้สึกเสียหน้านะคะขายหน้าต่อแอ๊บแบ๊วก็ได้ แผนการร้ายๆที่เขาจะจัดการกับแอ๊บแบ๊วหนึ่งแหละ ถ้ามีทะเบียนสมรสนะคะตกลง ที่จะหย่าที่จะเลิกนะโดยยื่นคำขาดนะคะแบ่งปันทรัพย์สมบัติเงินทองแบ่งปันในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆระหว่างเขากับแอ๊บแบ๊วคนละครึ่งเลยนะคะในส่วนที่แอ๊บแบ๊วอยากได้ในส่วนที่แอ๊บแบ๊วอยากร้องขอ นะคะก็ตกลงตามนั้น นะคือเขาก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างแหละแต่รู้สึกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าสังคมผู้คนรอบข้างเนี่ยไม่สนับสนุนให้เขาไปเริ่มต้นใหม่นะไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องไม่อยากให้เขาจบไม่อยากให้เขาเลิกไม่อยากให้เขาหย่า นะกับคนรักของเขาหรือว่าแอ๊บแบ๊วเลยนะไม่อยากให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่อยากให้เขาเลือกแต่งงานใหม่หรือว่ามีครอบครัวใหม่นะหรือว่าไม่อยากจะให้ไปเลือกคุณนั่นเอง นี่คือนะคะเอ่อสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนต้องเชื่อฟังผู้คนเอ่อในครอบครัวหรือว่าสังคมหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าหน้าที่การงานทางสังคมนะของเขากับคุณมันแตกต่างกันก็เลยทำให้เขาเหมือนกับเลือกที่จะ เหมือนลังเลอะนะคะไม่มั่นใจ เออหรือว่าเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าทำให้เขารู้สึกไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดกับการที่จะจบกับแอ๊บแบ๊วนั่นเองนะคะคือแผนการร้ายก็คือมันก็ต้องจบไปโดยที่เหมือนกับว่าเขาจะต้องไม่เสียหน้าเขาจะต้องมี นะคะทรัพย์สมบัติติดไม้ติดมือไปชีวิตเขาจะไม่ลำบากถ้าแบบเขาไม่เหลืออะไรเลย คุณก็คงไม่เอาเขาคุณก็คงไม่สนใจเขาหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆ นะคะที่เขาจีบหรือว่าสานสัมพันธ์ไว้ก็ไม่สนใจเขาแต่จริงๆแล้วครอบครัวสังคมญาติพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องการให้เขาจบหรือว่าเลิกนะกับคนรักของเขา นะคะแผนการมันก็เลยเหมือนกับว่ายังทำอะไรไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ยังเลือกไม่ถูกนะคะยังไม่กล้าพอนี่เอง เนาะ ก็มันแบบคือมันต้องเด็ดขาดไงมันต้องชัดเจนนะกับคุณก็คือเขาต้องรู้ความจริงเขาต้อง ชัดเจนกับความรู้สึกของเขาเองถ้าเขาเลือกที่จะมาอยู่กับคุณเลือกที่จะมาใช้ชีวิตคู่กับคุณชีวิตเขาต้อง มีความสุขจริงๆนะคะไม่ขายขี้หน้านี่คือแผนการร้ายที่เขาคิดอยากจะทำแต่มันก็ทำไม่ได้มันก็ยังลังเลอยู่มันก็ยังมีสังคมผู้คนรอบข้างนะคะที่ขัดขวางเขาอยู่นะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการถามเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ